เจอบทถูกกระเทยตอนเข้ามุมแบบนี้สิเล่าทำเอาพระเอกหมากปริญถึงกับเป็นลมหน้ามืด เมื่อต้องกระโดดน้ำหนีตายได้สถานเดียว โดยผู้กำกับพี่หนุ่มกฤษให้จวงว่ายแบบไม่ต้องคิดชีวิต ด้วยระยะทางยาวพอสมควร ขึ้นบกมาได้ก็เลยหมดสภาพพระเอกดีกรียูโดทีมชาติแบบนี้ล่ะค่ะ
เหนื่อยจริงอะไรจริง
ฉากประมาณว่าพี่หมอกล้องเนี่ยต้องเอ่อแอ๊บเป็นเกย์แล้วก็มามาว่ามาหลอกพี่หมากอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าพี่หมากตกน้ำแล้วเนี่ยสภาพจะเป็นยังไงครับ นี่ไงครับผม คุณปรินฮะเป็นไงบ้างครับ
อีกด้านครับ
เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ
รู้สึกว่าสภาพนี้จะไม่ไหวนะฮะ
ดูหน้าสิครับ หน้าซีดไหมครับ
ซีดครับ
พี่หมอกล้องทำผมกลัวครับ ก็เลยต้องโดดน้ำ
นี่กลัวจริงๆหรือว่ากลัวในเรื่องฮะ
ก็ก็ก็จริงจังครับ เพราะเขาเหมือนมาก เหมือนมากจริงๆเอ้า
หมอทำอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้
โอ้กบปากนะครับช่วยเพื่อนสิครับ
โอ้โห นี่คุณหมอต้องจัดการเองนะ first aid ครับ first aid
ไว้ใจได้เพราะว่าเราตามปอเต็กตึงแล้ว อีกแป๊บเดียวก็มาครับ
ผมไม่ตายครับ
เอาฝากฝังเลยครับละครเรื่องสุดท้ายนะครับ
อ่าฟัง
ยังครับพี่ ขอก่อน ขอก่อน ปัตตภีเล่นแล้วครับ ดูผมขนาดนี้ผมทุ่มเทมากนะครับ จริงๆ
เอ่ออันนี้เขาถ่าย Thara Himalai ครับ
เออว่ะ เฮ้ย นี่ปะ ธาราหิมาลัย ครับผม ผมทุ่มเทมากครับ จนหน้าซีดอย่างเงี้ย พอละ